ขอขอบคุณคุณแทนโวสและคุณชก1/2นภัสอารามพัฒนพงศ์ด้วยนะครับที่สมัคร Membership ของช่องเรา สำหรับใครที่อยากสมัคร Membership ของช่องเราก็อย่าลืมไปสมัครกันด้วยนะครับ โฮโฮโฮ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับคลิปรีวิวโมเดลโปเกมอนนั่นเองนะครับวันนี้นะครับกลับมาอีกครั้งกับ Egg Studio นั่นเองนะครับซึ่งก็คือโมเดล Mega Lizardon X นั่นเองนะครับก็ในวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็เราจะมาแกะโมเดล Mega Lizardon X ของ Egg Studio กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับก็เรามาดูกันดีกว่าครับว่ารอบนี้โมเดลของ Egg Studio จะเป็นยังไงนั่นเองนะครับ ฟึบ โอเค ออกมาได้แล้วครับ ก็กล่องลังนี้เราเก็บก่อนนะครับ ก็นี่นะครับก็คือโมเดลเรซินของ Mega Lizardon X นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่ารอบนี้ครับให้อะไรเรามาบ้างนะครับ โอเค ส่วนแรกนะครับโอ้ เปลวเพลิงนะครับของ Mega Lizardon X นั่นเองนะครับว้าวมีแม่เหล็กติดด้วยนะครับสวยงามจริงๆนะครับส่วนที่2นะครับ ก็คือในส่วนของโมเดล Mega Lizardon X นะครับที่แยกแขนขาและก็ ดวงไฟครับก็แยกออกนั่นเองนะครับก็ สวยงามตามมาตรฐานของ Egg Studio นะครับอ้างอิงจากโมเดลบังกิรัสที่ผมได้มานะครับ นี่ก็ ชึบ กล่องก็ ไฟอีกอันนะครับไฟอีกอัน แล้วก็มาชั้นที่2นะครับของโมเดลตัวนี้นะครับไฟดวงเล็กๆตรงนี้น่าจะเอามาติดกระหางนะครับแล้วก็นี้ ให้มา จำนวน2อันนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราค่อยประกอบ เรามาดูนี่ก่อนนะครับก่อนเรามาดูส่วนฐานนะครับก็คือปีกของลิซาดอนนั่นเองนะครับ ว้าวว้าวเลย นี่ครับ สวยงามแต้ๆสวยงามแต้ๆนอนี่สวยจริงๆครับ และก็ต่อมาก็เป็น แขนสองข้างครับแล้วก็สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับก็คือเจ้านี่เลยครับโอ้ยดึงยากมากแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคแกะมาได้แล้วครับ ก็คือส่วนตูดนั่นเองนะครับของ โมเดลตัวนี้นั่นเองนะครับก็เป็นในส่วนของก้อนเมฆนะครับแล้วก็หินเมกาชาริซาไรนั่นเองครับหรือลิซาดอนไรก็ได้ ว้าว สวยงามมากครับและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนั่นเองนะครับก็คือการ์ด serial number ของโมเดลของ Egg Studio นั่นเองครับซึ่งโมเดลตัวนี้ก็คือโมเดลหมายเลขที่212นั่นเองนะครับเท่ากับว่านี่ก็คือทั้งหมดของโมเดล Mega Lizardon X ตัวนี้นั่นเองครับถ้างั้นเดี๋ยวผมขอเก็บของก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามา ประกอบกันเลยแล้วกันนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับกับ Mega Lizardon X นั่นเองนะครับท่านผู้ชม ที่เป็นร่างเมกาของลิซาดอนที่ทำให้ลิซาดอนเป็นไฟมังกรจริงๆสักทีนั่นเองนะครับท่านผู้ชม โดยส่วนตัวนะครับโมเดลลิซาดอนเนี่ยผมบอกตามตรงเลยว่าค่อนข้างชอบท่า pose ของมันมากเลยนะครับกับการจุติของมันนะครับในร่างเมกานะครับเห็นเปลวไฟสีเพลิงตรง background นะครับแล้วก็รวมถึงก้อนเมฆกับก้อนหินที่ลอยขึ้นมาบอกได้เลยว่าเป็น detail ที่ค่อนข้างสวยมากๆเลยนั่นเองนะครับผนวกกับเจ้าลิซาดอนนะครับที่ยืนอย่างองอาจนะครับ พร้อมที่จะโบยบินเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำให้ background ที่ดูเรียบๆอันนี้นะครับดูโดดเด่นขึ้นมาทันทีนั่นเองครับเปลวเพลิงนะครับของโมเดลทั้งตัวฐานตัวหางและก็ตรงปากลิซาดอนนะครับบอกได้เลยว่าออกแบบได้ค่อนข้างสวยมากเลยครับเหมือนกับเปลวเพลิงที่กำลังลุกโชนนั่นเองนะครับตัวสีของเจ้า pokemon ครับบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะโอเคกว่าบันกิรัสนะครับผมมองแล้วว่าสีแบบนี้นะครับมันไม่ดูสดจนเกินไปหรือก็ดูแบบซีดจนเกินไปนั่นเองครับบอกได้ว่าสวยมากตัวประกอบของชิ้นส่วนต่างๆของ pokemon นะครับก็เรียกได้ว่าโอเคเลย แต่ว่าในส่วนของไฟหางเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นแค่เฉพาะของผมเปล่าผมรู้สึกว่ามันหลวมไปหน่อยนั่นเองนะครับนั่นแหละครับก็คือโดยรวมคร่าวๆของ Mega Lizardon X ของ Egg Studio นั่นเองนะครับที่โดยรวมผมอาจจะให้มันอยู่ที่7 เต็ม 10 เท่ากับตัวของบันกิรัสนั่นเองนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นโมเดล pokemon ที่เท่มากๆเลยครับที่เรียกได้ว่าในที่สุดมังกรประเภทไฟบินนะครับกลายเป็นสู่ไฟมังกรในร่างเมกาก็เรียกได้ว่า cool เหมือนกันนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย